สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งนะคะนัยรัตน์ ธนไวทย์โกเศศค่ะ ตอนนี้ก็ทำช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่าช่อง zbing z ค่ะ หรือเรียกว่าเป็นเกมแคสเตอร์ก็ได้ค่ะ ตัวแป้งเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเกมมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ จนกระทั่งพอเราโตแล้วเนี่ยเราก็ยังเล่นเกมอยู่ สิ่งที่เราชอบจริงๆคือเกม เราก็เลยอยากจะทำงานที่เกี่ยวกับเกมโดยเฉพาะ หลังจากที่เราจบมาแล้วเนี่ยนะคะ เราใช้เวลา 1 ปีในการค้นหาตัวเอง ด้วยความที่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันยังไม่โดน ขายเสื้อผ้าก็แล้ว ขายนู่นขายนี่ก็แล้ว มันก็ยังไม่ใช่แนวของเราสักที ก็เลยลองดู YouTube ไปเรื่อยๆ แล้วเจอคลิปของฝรั่งอะค่ะ ที่เขาได้ทำรายได้เกี่ยวกับการสร้างวิดีโอใน YouTube ขึ้นมา ครั้งแรกที่แป้งได้เงินนะคะ ได้มาจากค่าโฆษณาใน YouTube ทำเงินได้ 300 บาทในเดือนแรกค่ะ <laughs> ประมาณ 3-4 เดือนค่ะ ก็เริ่มมีคนมาจ้าง 3 ล้าน Subscribe ใช้เวลาประมาณ 3 ปีค่ะ ช่องของแป้งจะไม่หยุดนิ่งเลยค่ะ แม้แต่วันเดียว คือเราจะหาเทคนิคแปลกๆ หรือการตัดต่อแปลกๆ ใส่เข้ามาในช่องของเราตลอด แล้วก็ไม่ได้มีแค่เกมเท่านั้น เราก็มีไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว รีวิว เพื่อที่ให้แบบ เจาะกลุ่มตลาดของคนได้หลายช่วงอายุมากขึ้น แป้งรู้ว่าแป้งชอบอะไรมาตั้งแต่เด็ก แป้งอยากจะเป็นอะไร แป้งทำมันมาตลอด ไม่ว่าจะมีใครมาบอกว่าอยากให้เราเป็นอย่างนั้น อยากให้เราเป็นอย่างนี้ เราลองทำในสิ่งที่เราไม่ชอบได้ไม่นานหรอกค่ะ เราหาตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วพยายามสร้างมันขึ้นมา ถ้าใครคิดว่าจะตามหาสิ่งที่เรารักให้ลงมือทำเลย อย่ารอเวลาค่ะ เพราะว่าถ้ารอเวลาเมื่อไหร่แล้วก็คุณจะขี้เกียจทันทีแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นมาแน่นอน ตื่นนอนขึ้นมาเราก็คิดแล้วว่าในทุกๆวันเราจะทำอะไร ให้คนอื่นเขามีความสุข ให้คนอื่นเขาหัวเราะกับสิ่งที่เราทำตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะคะ จนจบมหาลัยเนี่ยเราไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตเลยทำอะไรก็รู้สึกว่าผิดพลาดทุกอย่าง เหมือนเราผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างมาค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า การที่เราไม่ย่อท้อ การที่เราพยายามหาตัวตนของตัวเอง สักวันหนึ่งเราก็เจอตัวตนของตัวเองจริง ๆ มีความสุขมากค่ะ